สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พาไปเข้าวัดที่มี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย นั่นก็คือวัดตูม วัดตูมเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะฮะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่แน่ใจนะครับว่า อยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนกลางหรือว่าตอนปลาย แต่แน่ๆเลยครับ พระพุทธรูปของ ในวัดตูมเนี่ยคือหลวงพ่อ ทองสุขสำริดนะฮะ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สิ่งที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของหลวงพ่อทองสุขสำริดก็คือเศียรของท่านนะครับ สามารถถอดออกมาได้ แล้วก็จะมีน้ำเนี่ยไหลออกมาตลอดเวลา แต่ก่อนวิหารหลังเก่าของหลวงพ่อสุขสำริดนะครับ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะว่ามีการซุกซ่อนพวก ท่อน้ำประปาหรือเปล่านะฮะมีการฝังไว้หรือเปล่า ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจสอบแล้วไม่มีฮะไม่มี แม้แต่การเคลื่อนย้ายจาก กุฏิหลังเก่านะฮะศาลาหลังเก่ามาอยู่ที่ใหม่เนี่ย ก็ไม่มีการต่อท่อใดๆทั้งสิ้น แต่ก็แปลกนะครับว่า หลวงพ่อทองสุขเนี่ยกลับมีน้ำในพระเศียรไหลออกมาตลอดเวลา และมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไปประพรม สิ่งที่เราค้าขายเนี่ย จะค้าขายดี ไปอาบน้ำล้างหน้าเนี่ยมีความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อท่านมีเมตตานะครับ เราไปตักได้ครับ เตรียมภาชนะสะอาดสะอาดไปตักมาได้เลย แล้วว่า น้ำมนต์ของ วัดตูมเนี่ย ผมเป็นคนไปตักมาให้ท่านอาจารย์ต่อทำพิธีใน น้ำมนต์พุทธคุณ108นะฮะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าอะไรคือน้ำมนต์พุทธคุณ108 108 วัดใช่ครับคำว่า108เนี่ยมันเป็น คำจำกัดความของเหมือนกับฤาษี108อะ จริงๆแล้วมีมากกว่า108นะครับแต่เขาให้เรียก108ตีความหมายของพวกสายมูก็คือ ไม่สิ้นสุดมากมาย น้ำมนต์ของท่านอาจารย์ต่อเนี่ย มีมากกว่า108นะครับผมก็เรียบเรียงไปจะพยายามนะฮะนำเสนอว่ามีวัดอะไรบ้างวัดอะไรบ้าง แต่ยืนยันว่าเป็นน้ำมนต์108จริงๆซึ่งมากกว่า108วัดด้วย ครั้งหนึ่งครับในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5เนี่ย วัดตูมนะฮะ พระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์พระจอมเกล้ากับพระจุลจอมเกล้าเนี่ยนะฮะ ท่านมีความศรัทธาในหลวงพ่อวัดตูม ตัดกฐินเนี่ยมาบ่อยครั้งเลยนะครับ เพื่อที่จะมาขอความเป็นสิริมงคลกับ หลวงพ่อทองสุขสำริดในวัดตูม เมื่อถึงรัชกาลที่6นะฮะ รัชกาลที่6เนี่ยก็ตอนนั้นมันมีสงครามโลกครั้งที่1ใช่ไหมครับ พระองค์นะครับให้ทหารนะฮะที่จะทำออกไปรบเนี่ยนะครับ มาทำพิธีสักเสกเลขยันต์แล้วก็ลงเขาเรียกว่าอาบน้ำว่าน คือในวัดตูมเนี่ยมีบ่อน้ำซึ่งใหญ่มากๆนะฮะเป็นบ่อน้ำที่เขาทำเหมือนกับว่าเอาว่านเนี่ยไปผสม คุณสมบัติของว่านนี้ก็คือคงกระพันชาตรีนะครับ สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าถ้าหากคนโบราณอาบน้ำว่านเนี่ยคำว่าน้ำว่านของคนโบราณเนี่ยจะเน้นทางด้านคงกระพันชาตรี แต่ปัจจุบันเนี่ย รูปแบบมันเปลี่ยนไป ท่านอาจารย์ต่อนอกจากจะคงกระพันชาตรีแล้วยังเน้นในเรื่องความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะฮะตรงนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย เอาน้ำว่านพุทธคุณ108บูชาแค่ขวดละ500 บาทเนี่ย เอาไปใช้กันเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับตอนเช้าๆเนี่ยเหยาะนิดเดียวไม่ต้องมากฮะล้างหน้า หน้าตาจะผ่องใสมีความเป็นสิริมงคล คุณสมบัติของน้ำตอนนี้เข้ามาประเด็นที่หลายคนอาจจะถามว่า น้ำมนต์ในหลวงพ่อวัดตูมเนี่ย ทำไมไม่มีวันหมด คุณสมบัติพิเศษของน้ำมนต์นะครับเราสามารถที่จะเติมน้ำสะอาดเนี่ยลงไปได้ตลอดนะครับเหมือนกับว่า เป็นน้ำเชื้ออยู่แล้วนะฮะแล้วก็เติมเติมเติมไปเนี่ย อำนาจพุทธคุณเท่ากันนะครับ บางคน สงสัยก็เข้าใจแล้วนะครับว่า ไม่มีวันหมดนะครับน้ำมนต์นี้ไม่มีวันหมดยังไงไปขอกันได้ทางหลวงพ่อเมตตาไม่ห่วงนะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงจะเน้นอีกทีหนึ่งเรื่องน้ำมนต์พุทธคุณ108นะครับ วัดที่2นะฮะคือวัดตูม อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวมาดูว่าวัดที่3นี้จะเป็นวัดอะไรนะครับแต่ยืนยันว่าเป็นวัดที่มีเข้มขลังเรื่องน้ำมนต์จริงๆนะฮะแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่บางทีผมไปกับท่านอาจารย์ต่อนะฮะ ไปอัญเชิญน้ำมนต์มาทำให้กับท่านผู้ชมแฟนๆของท่านอาจารย์ต่อแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ต่อนะครับ เช่นเดียวกันครับวัตถุมงคลนะฮะที่เน้นในเรื่องการเสี่ยงโชค แน่นอนเลยครับ จะมีใครเกินปราบเซียนนะฮะปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีหวยออกมาอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะครับคือหวย3ตัว2ตัวนะฮะออกมาแข่งกับหวยใต้ดิน อันนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมายถ้าหากผมจะพูดว่าเป็นวัตถุมงคลที่ บูชาแล้ว ได้โชคลาภค่อนข้างจะแน่นอนเพราะสามารถที่จะ ปรับพลังในตัวเองนะฮะคือในตัวคนเราเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะฮะพระประจำวันเกิดเทวดาประจำวันเกิด ซึ่งอย่างนี้นะถ้าเผื่อว่าเรากราบไหว้บูชานะครับ จะทำให้ พระประจำวันเกิดเทวดาประจำวันเกิดเนี่ยมีพลังหนุนนำทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ บูชาหรือว่าทำอะไรก็ตามเป็นสิริมงคลประสบความสำเร็จ หลายคนไม่เคยนึกถึงพระประจำวันเกิดนะฮะไม่เคยนึกถึงเทวดาประจำวันเกิด นึกถึงสักนิดหนึ่งนะครับทำบุญให้ท่านเท่ากับเป็นการเสริมอำนาจพุทธคุณให้ตัวท่าน และท่านก็จะย้อนกลับมาทำให้ตัวเราเนี่ยมีความเป็นสิริมงคล อย่าลืมสิครับว่าสิ่งที่อยู่ติดตัวเรามาเลยตั้งแต่เกิด ก็คือพระประจำวันเกิดและเทวดาประจำวันเกิด ฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อเนี่ย จึงเน้นในเรื่องของการเปิดประตูดวงแห่งโชคลาภเรามีสิ่งอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเอาวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อปราบเซียนเนี่ยนะครับ มาช่วยรับรองเลยว่าโชคลาภอยู่แค่เอื้อมแน่นอน สองสิ่งครับที่จะแนะนำฉบับนี้คือวัดที่2นะฮะของน้ำมนต์พุทธคุณ108นะฮะก็คือ วัดตูมนะฮะหลวงพ่อทองสุขสำริดนะฮะพระพุทธรูปถอดเศียรได้หนึ่งเดียวในสยามประเทศ เรื่องราวของปราบเซียนนะครับวัตถุมงคลที่สำหรับคนที่ต้องการโชคลาภเสี่ยงโชคไปแล้วสมหวัง อย่าลืมนะครับ เดือนหน้าเมษาจะมีลอตเตอรี่ออกใหม่แล้วนะครับ วัตถุมงคลตัวนี้ช่วยได้แน่นอนเลยนะครับราคาเบาๆนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คงจะ มีรายละเอียดเพียงเท่านี้ เดือน เมษายนนะฮะ ผมกับอาจารย์ต่อเนี่ยจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไป ดูศูนย์พระเครื่อง ของบ้านมนตรา สาขา 6นะฮะ ที่ขอนแก่นที่คุณสายลุงนะฮะดูแลอยู่ มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณสายลุงไปนั่งคุยกันนะฮะ ดูซิว่าความโดดเด่นของ วัตถุมงคลบ้านมนตรา แล้วก็ลูกศิษย์ของคุณสายลุงหรืออาจารย์สายลุงเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้เจอกันกับอาจารย์สายลุงมานานนะฮะหลาย 3-4 ปีนะฮะ ก็เห็นดูในรูปนะฮะดูในรูปดูในอะไรความเคลื่อนไหวในเฟซก็โอเคนะครับ ยังเป็นคนที่ถือว่า หน้าตามีบุญบารมี อยู่สมแล้วกับเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายในจังหวัดขอนแก่นให้ความเคารพ ปรารถนาดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปของเจ้าพระยาแชนแนล วัตถุมงคลอะไรก็ตามถ้าไม่มีการปลุกเสกอย่าได้บูชาเป็นอันขาดและวัตถุมงคลโดยเฉพาะเหล็กไหลนะครับ มันจะต้องคนจนๆอย่างเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมันต้องเอื้อมถึงนะครับ วัตถุมงคล เหล็กไหล บางคนพกห้อย เป็น10 ล้านเขามีตังก็ปล่อยเข้าไปนะครับเราประเภทเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ บูชา หลักพันแต่อำนาจพุทธคุณเท่ากับวัตถุมงคลหลักแสนหลักล้าน มันก็น่าพอใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อนๆของชาติเจ้าพระยานะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ต่ออาจารย์คารวะยุคใหม่หัวใจคุณธรรม กราบสวัสดีครับ